ชอบแล้วก็ไม่เคยบอกไอ้แบบนี้ เราไง เราได้ยังไม่ชัดตรงไหน ลองคิดเองว่าไรยังไง ใครๆก็ดูออกแต่ฉันไม่เคยได้บอกก็แค่นี้ จะไปยากอะไรอย่าฟัง ไม่ต้องพูดก็ได้นะ ไม่ใช่เธอไม่เอานะ พร้อมกันได้ไหมผม ขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้เธอ ช่วย ให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉัน อย่าขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็ได้ ก็ช่วยแค่ ฉันหน่อย จะรอฟัง ฉันจะเดินน่าเบื่อนะ ขอให้พูดเพราะมันอายทุกครั้ง งั้นขอเธอแค่ฟังฉัน ไว้ เมื่อใกล้เธอ และไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหม ทำไมเปลยไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็ได้ไม่ได้แกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อย สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีไหมครับผม คิดถึงทุกคนจังเลย คิดถึงกันเปล่า คิดถึงเปล่า ร้องพร้อมกันได้ไหมครับผมมา เก็บมั้ง เธอจะรู้สึกหวั่นไหว ก็เขินก็อายเห็นสักครั้งเธอจะพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มได้ไหม ขอแค่นั้นอย่าแกล้งใจดำโปรดกันก็ได้อย่าแกล้งใจร้ายแค่ อายฉันหน่อย ไอ้ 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 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้โห
ครับผม
มารอกันนานไหมครับผม ไม่นานเหรอ อ่าโอเค ข้างหน้านี่เห็นมีคนเดินป้วนเปี้ยนเต็มเลย
ใช่เป็นไงบ้าง
มีใครได้เห็นลูกคุณหนูกันบ้างครับไหมครับ อะไรนะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นลูกผมเลยเหรอ ลูกผมหายไปจากหลังเวทีผมไม่รู้ว่าลูกไปไหน
ลูกคุณหนูเหรอ
ลูกเราไปไหน
เมื่อกี้ตอนเราrun through เนี่ย
อ่า
ลูกคุณหนูมานั่งอยู่ตรงโน้นมาให้กำลังใจอยู่ใช่ตอนนี้น่าจะ
ใช่
ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปสร้างความสนุกข้างนอกแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมเห็นกันไหม แต่
เออ
เหมือนเราไม่ได้เจอแฟนคลับมาสักพักแล้วเหมือนกันนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่า อ่าคิดถึงไหมทำไมเสียงเบาจังอะ คิดถึงคิดถึงพวกเราคือแบบคิดถึงมากแล้วก็รู้สึกว่า
คิดถึงเหมือนกัน
สิ่งที่เราซ้อมมา ร่วมแบบร่วมเดือนจะได้มาโชว์ให้แบบทุกคนดูแล้วคือตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็ อาจจะเห็นนะครับว่าเราสองคนเนี่ยแปลกตาไป โดยเฉพาะเจมีไนน์
นั่นแน่
ด้วยลุคใหม่ผมสีใหม่นี่เข้ากับคุณมากเลย
โอ้ยขอบคุณนะครับผม
ใช่คิดยังไงถึงเปลี่ยนลุคเป็นยังไงบ้างครับ
เรียกว่าอะไรดี ผม เห็นหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ งานที่ผมไปออกอะไรเงี้ยมีแฟนคลับลง X อย่างเงี้ยว่าเอ้ยถ้าเราผมสีนี้จะเป็นยังไงถ้าเราผมสีนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมเห็นคุณไปทำด้วยผมก็เลยแบบ หรือเราจะลองดีวะ ก็เลยลองดูก็เลยไปทำด้วยกันครับผมนี่โฟร์ทก็
แต่เหมาะมากเลยนะเหมาะกับคุณมากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะ อ่านี่เขาสีน้ำตาลสีน้ำตาลทองทองนิดนึง
ใช่ก็เมื่อวันเอ้ยวันก่อนนะเพิ่งไปทำกับไอ้พี่ก้อง
เออ
ก้องมาครับเขาก็รังสรรค์ให้ครับเป็นไงบ้างถูกใจไหม ถูกโอ้ทำไมเสียงเบาถูกใจ
สู้ใจ
แผ่วมากถูกใจไหม ถูกใจหมาหมีไหม
อันนั้นหมอหมี
วันนี้คาดหวังอะไรจากเจมีไนน์โฟร์ทถามนี้ดีกว่า อะไรนะ
หวานหวาน
หวานหวาน
ไอติมข้างหน้าเลยครับหวานมากสามารถไปซื้อได้แล้ว GMMTV
หวานหวานคือหวานหวานคือต้องทำยังไง หอมแก้ม
อันนั้น อะไรนะ
แค่หอมแก้มนี่คือนับว่าหวานแล้วเหรอ เหรอแค่นี้ก็นับว่าหวาน
Kiss เลยเหรอ โอ้โห Where you from นะเนี่ย
คิดเลยเหรอ
Where you from? โอ้
อ๋อ ใช่
You like to kiss?
อ่า
บ้าเพื่อนกันจะไปคิส กัน ได้ยังไง
แต่อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่นี่ ที่เป็นคอนเสิร์ตคู่เป็นครั้งที่3แล้วครั้งแรกมีใครมาไหมครับผม My Turn โอเคมีคนมาอยู่รอบที่2นะครับผม รอบที่2มาแปลว่าเรามีกลุ่มลูกค้าเดิม target group เดิม มีใครมาใหม่ๆบ้างครับอันนี้คอนเสิร์ตแรกมีไหมครับผม มีไม่นะไม่ใช่อันนี้นะคุณ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้พี่เสื้อเลื่อมๆไม่ใช่ผม เห็นประจำเลย
เสื้อไหนนะเสื้อเลื่อมๆเหรอ
นี่นี่นะคนใส่แว่นเนี่ยเสื้อเลื่อม
อ่า นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ๆเฮ้ยแต่เฮ้ยวันนี้แต่งตัวอะไรกันมาบ้างไหนลองเดินเข้าไปดูซิ
วันนี้เรามีธีมไหม
เฮ้ย โอ้ นี่
วันนี้จะเป็นสีชมพูชมพูหน่อยใช่ไหม
คือพี่เริ่มที่ผมบอก วันนี้แต่งตัวธีมอะไรครับ ธีมอะไรนะครับ AI
อันนี้น่าจะส่งงานวัดมากกว่า
ว่าอุตส่าห์แต่งตัวจากบ้าน
ก็ดีนี่ก็สวยแล้ว
สวยมากสวยมาก
ก็เห็นเรื่องมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยอ่ะ
อะไรนะครับ สวยแล้วจีบได้ด้วยโอ้
เดี๋ยวนะ
มีแฟนแล้วหรือยังครับ อยู่บนเวที ตายแล้ว
นี่คุณไปจีบเขาตอนไหนเนี่ย
อะไรนะ
คุณไปจีบเขาตอนไหน
ไม่เขาจีบผม
อ๋อ
เออใช่
โอเค
ไหนแต่งไหนใครแต่งตัวโอเวอร์เราลองหาซิว่าใครแต่งตัวโอเวอร์
สวัสดีครับ
ไหนดูซิ
โอ้ ว้าว
ที่แต่งตัวไปแล้ว
มีหัวชมพูด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันแน่ เดี๋ยวหลังจากนี้
เป็นไงบ้างมีใครซื้อของจาก GMMTV Shop มาอะไรบ้างครับไหนขอเสียงหน่อย ไหนใครมีรูปคุณหนูอยู่ในมือบ้าง มีไหม โดนมาแล้วใช่ไหมครับผม
โดน
โดนมาแล้วใช่ไหมครับผม
อะไรวะ
น่าจะยังไม่หมดนะเดี๋ยวไปซื้อกันได้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ โอเคพร้อมไหมครับผม พร้อมนะ เดี๋ยวคอนเสิร์ตมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเลย
ได้แล้วเพื่อนเจมส์
ได้เพื่อนโฟน
เขาบอกว่าวันนี้อยากได้บางอย่าง
ฮัลโหล
อะไรครับ
โอเคก็เดี๋ยว session ต่อไปจะเป็นการถ่ายรูป benefit ครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวไม่เกินประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วนะครับผมก็ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่านี่เห็นทั้งหมดปะ
ไหนครับ
มีชื่อแล้วด้วยนุ่น
อ๋อ
GeminiFourth
เจมีไนน์ ขาดอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
ขาดหัวใจดวงหนึ่งตรงกลาง
นั่นน่ะ
ต้องส่งคนไป
โอ้โหเขาไปทำเลยนะ คุณไม่
รบกวนนะรบกวน หัวใจตรงกลางด้วยนะครับ First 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 Hi hi เฮ้ยเราต้องแนะนำตัวเอ้ยเดี๋ยวค่อยมา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันโอเคไหม fan benefit โอเค
เออ
อมกรืออมเก อมกรือ โอเคเก่งมาก
เออ โอเค บ๊ายบายนะ